สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คิดเขียนคุยซึ่งเขียนโดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลนะครับคอลัมน์นี้ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าตีพิมพ์อยู่ใน หนังสือพิมพ์แนวหน้า แนวหน้ามั่นคงตรงไปตรงมาเป็นฉบับวันศุกร์ที่5เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช2567นะครับ คุณรุ่งเรืองให้ชื่อว่าลากไส้พรรคก้าวไกล เนื้อหาใจความเริ่มต้น คุณรุ่งเรืองบอกว่าอย่างนี้ครับ พรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นพรรคการเมืองที่มีคนไทย อย่างน้อยๆเนี่ย14ล้านคนนะครับเลือก ให้เข้ามาเป็นสส เป็นพรรคการเมืองที่มีสสมากเป็นอันดับที่1ในสภาผู้แทนราษฎร จากการเลือกตั้งเมื่อวันที่17เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช2566คนไทย14ล้านเนี่ยเลือกพรรคก้าวไกลขึ้นมาด้วยความหวังว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ทางการเมืองขึ้น เพื่อให้หลุดพ้น ไปจากปลักที่จมกันมานานนม แต่ถึงวันนี้เนี่ยนะครับคนไทย14ล้านคนต้องผิดหวังซะแล้วนะครับ ที่บอกว่าผิดหวังเนี่ยเป็นเพราะว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยมีแต่ลมปากเท่านั้นแหละครับ เหมือนกับนักการเมืองของคนรุ่นใหม่ เป็นความหวังใหม่แต่ว่าในทางปฏิบัตินี่ปีนึงแล้วนะครับหลังการเลือกตั้งพรรคก้าวไกลไม่เคยทำอะไร ให้สมกับความเป็นฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเลยแม้แต่เรื่องเดียว ปัญหาของบ้านของเมืองซึ่งเกิดจากการกระทำของรัฐบาลที่เป็นฝ่ายบริหารหลายต่อหลายเรื่อง เป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศและก็รวมไปถึงอนาคตของประเทศในวันข้างหน้าด้วย แต่พรรคก้าวไกลมักจะก้าวเดินตามหลังประชาชนกลายเป็นว่าประชาชนเนี่ยเป็นผู้เดินนำหน้าพรรคก้าวไกลที่อาสาเข้ามาเป็นตัวแทนของประชาชนนะครับ พรรคก้าวไกลประกาศอุดมการณ์ของพรรคว่าจะเป็นแสงสว่างแห่งรุ่งอรุณ คำประกาศแบบนี้เนี่ย มันก็แค่น้ำยาบ้วนปากเท่านั้นแหละครับ ส่วนหลักการของพรรคก้าวไกลที่บอกว่าประชาชนเป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุดและการใช้อำนาจรัฐต้องสัมพันธ์ยึดโยงกับประชาชนนั้น เราก็คงจะได้เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับ ว่าประชาชนของพรรคก้าวไกลเนี่ย คือประชาชนแค่หยิบมือเดียวเท่านั้นนะครับไม่ใช่ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศที่มีความหลากหลายและก็เห็นต่างจากพรรคก้าวไกล เป็นประชาชนประเภทฟ้ารักพ่อฟ้ารักแดดดี้เหมือนกับแฟนคลับที่คลั่งไคล้ดาราศิลปินนักร้องเคป๊อปทั้งหลาย หรือไม่ก็มวลชนที่ถูกปั่นหูให้คิดล้มล้างสถาบันและก็รื้อทิ้งสิ่งต่างๆที่สั่งสมกันมา จนกระทั่งเป็นประเทศไทยในวันนี้ คล้ายๆกับยุวชนแดงของจีนแผ่นดินใหญ่หรือหน่วยเลดการ์ดในช่วงที่มีการปฏิวัติทางวัฒนธรรมสมัยเหมาเจ๋อตุง ช่วงปีพ.ศ. 2509 ถึงปีพ.ศ. 2510 ซึ่งในที่สุดเนี่ยก็ต้องสูญสลายไปเมื่อหัวขบวนคือแก๊งออฟโฟ ประกอบไปด้วยเจียงชิงจานชุนเหยียวเหยาเหวินหยวนและก็หวังหงเหวินทั้ง4คนเนี่ยถูกจับกุมคุมขังและก็ถูกดำเนินคดี เปรียบไปเนี่ยนะครับการที่ม็อบสามกีบลุกขึ้นมาอาละวาดหลังจากที่พรรคอนาคตใหม่ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคเมื่อวันที่ 21 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2563 เป็นต้นมาเนี่ย จนกระทั่งเป็นผลให้แกนนำคนหนุ่มสาวมีคดีติดตัวแล้วก็กลายเป็นจำเลยเป็นนักโทษ บางส่วนก็ต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศมีเป็นจำนวนไม่น้อยเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นตัวอย่างได้อย่างดีเมื่อเทียบกับยุวชนแดงของประเทศจีนเขา1 ปีแล้วนะครับที่คนไทยได้นักการเมืองจากพรรคการเมือง2พรรคใหญ่ๆซึ่งอ้างว่าตัวเองเป็นฝ่ายประชาธิปไตย คือพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทย เราได้นักการเมืองของพรรคการเมือง2พรรคนี้เข้าไปเป็นสสในสภาผู้แทนราษฎร พรรคก้าวไกลมีสสมากเป็นอันดับหนึ่งดื้อดึงเรื่องการแก้ไขมาตรา112และก็อ่อนหัด กับกลเกมทางการเมืองก็เลยถูกพรรคเพื่อไทยซึ่งมีจำนวนสสเป็นอันดับที่2รองจากพรรคก้าวไกลเนี่ยพลิกเกมขึ้นมากลายเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วทำให้พรรคก้าวไกลต้องกลายไปเป็นฝ่ายค้าน แต่เอาละครับจะเป็นฝ่ายค้านหรือว่าฝ่ายรัฐบาลเนี่ยมันไม่สำคัญหรอกครับ ถ้าหากว่าทุกพรรคการเมืองเนี่ยยึดมั่นในอุดมการณ์ที่ประกาศเอาไว้ว่าอาสาเข้ามาเพื่อที่จะแก้ปัญหาของชาติบ้านเมืองและต้องการให้ประชาชนเนี่ยอยู่ดีกินดี ประเทศชาติก็ย่อมเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้อันจะส่งผลให้ประชาชนอยู่ดีกินดีได้ในที่สุดนะครับ แต่ปรากฏว่า1ปีผ่านไปแล้วเนี่ยชาติบ้านเมืองณวันนี้มีแต่แย่ลงแย่ลงแล้วก็แย่ลง ยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ถูกด้อยค่าว่าเป็นรัฐบาลสืบทอดอำนาจเผด็จการ ถูกด้อยค่าว่า8ปีของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่มีอะไรเลย แต่เชื่อไหมครับ8ปีรัฐบาลพลเอกประยุทธ์กลับดีกว่าทุกวันนี้ที่มีพรรคเพื่อไทยซึ่งอ้างว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย แล้วก็มีฝ่ายค้านอย่างพรรคก้าวไกลซึ่งก็ประกาศตัวเป็นประชาธิปไตยและเป็นพรรคการเมืองของคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาสู่อำนาจเพื่อใช้อำนาจทางการเมืองในการเปลี่ยนแปลงประเทศ ไม่ใช่เพื่อนำอำนาจมาใช้สนองประโยชน์ส่วนตัว8ปีพลเอกประยุทธ์ดีกว่าเยอะครับ พรรคก้าวไกลเนี่ยจริงๆแล้วน่าจะเป็นความหวังในฐานะพรรคการเมืองของคนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวนะครับ แต่พรรคก้าวไกลไม่เพียงแต่จะปล่อยให้พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาลผสม ลากเอากระบวนการยุติธรรมเนี่ยมาปู้ยี่ปู้ยำแล้วก็ทำลายระบบนิติรัฐของประเทศเสียหายอย่างย่อยยับ ก็กรณีของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรนั่นแหละครับ ก้าวไกลก็ไม่ทำอะไรเหมือนกัน การควบคุม การตรวจสอบฝ่ายรัฐบาล กับการที่รัฐบาลจะดำเนินนโยบายซึ่งอาจจะนำไปสู่ความวิบัติชิบหายของประเทศเนี่ย มันเป็นหน้าที่โดยตรงของฝ่ายค้านนะครับในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งจะต้องทำหน้าที่ในการถ่วงดุลแต่พรรคก้าวไกลไม่ทำครับ ละเลยต่อหน้าที่นี้อย่างเห็นได้ชัด แล้วก็ชัดเจนที่สุดอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทของพรรคเพื่อไทย ที่พรรคก้าวไกลซึ่งล้าหลังกว่ามวลชนเนี่ยนะครับพรรคก้าวไกลปล่อยให้ประชาชนและภาคส่วนต่างๆของสังคมเนี่ยลุกขึ้นมาคัดค้านอย่างโดดเดี่ยว ขณะที่พรรคก้าวไกลกลับมีท่าทีแบบประนีประนอมได้แต่วิพากษ์วิจารณ์แบบกว้างๆแต่ไม่ลงลึกในรายละเอียดแล้วปล่อยให้พรรคเพื่อไทยเดินหน้ามาเรื่อยๆกระทั่งพรรคก้าวไกลก็ยังถูกมองว่าเป็นฝ่ายค้าน ที่หวังจะรอเสียบเพื่อกลายเป็นรัฐบาลแล้วก็ผสมกับพรรคเพื่อไทยยังไงล่ะครับ โครงการดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศภายใต้การบริหารของรัฐบาลเพื่อไทย เป็นนโยบายประชานิยมของพรรคเพื่อไทยที่จะส่งผลเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาว นี่ขนาดผ่านไปเกือบจะครบ1ปีแล้วนะครับแม้ว่าโครงการนี้ จะยังไม่ได้ดำเนินการหรือว่าบรรลุเป้าหมายของพรรคเพื่อไทยก็จริงแต่ก็มีผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจเฉพาะหน้าเกิดขึ้นให้เราได้เห็นกันแล้วนะครับ ประการหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือการที่เศรษฐกิจของประเทศขณะนี้อยู่ในภาวะถดถอยเพราะอะไร ก็เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยไปให้น้ำหนักและก็มุ่งที่จะแจกเงินตามโครงการดิจิทัลแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น เลยทำให้การลงทุนของภาครัฐในโครงการต่างๆเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับเนื่องจากว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยพยายามที่จะตัดทอน พยายามที่จะย้ายงบประมาณรายจ่ายของปีงบประมาณ 2567 และปีงบประมาณ 2568 ย้ายเพื่อให้ครบ จำนวน 500,000 ล้านบาทจะได้เอาไปแจกประชาชน 50 ล้านคนเป็นการสนองนโยบายหาเสียงที่ตกเขียวเอาไว้ก่อนการเลือกตั้ง เพียงเพื่อสนองนโยบายนี้ เป็นผลทำให้ไม่เพียงแต่งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 ต้องล่าช้าไปนานถึงครึ่งปีนะครับเพราะว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยเอาร่างงบประมาณเดิมที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำเอาไว้ รัฐบาลเอากลับมายำใหม่ เท่านั้นยังไม่พอครับ งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 ก็ยังเป็นงบประมาณที่ถูกทุ่มลงไปเพื่อโครงการดิจิตอลวอลเล็ตโดยเฉพาะเช่นเดียวกัน เป็นงบประมาณที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่านอกจากจะขาดดุลมากที่สุดและตั้งงบกลางสูงที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยนะครับ ยังจะมีการกู้เงินเป็นการก่อหนี้สาธารณะแบบเต็มเพดานอีกต่างหาก และก็ล่าสุดครับจากการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราช เมื่อวันที่2กรกฎาคม ที่ประชุมเนี่ยมีมติให้ก่อหนี้สาธารณะจากงบประมาณปี 2567 เพิ่มขึ้นไปอีกจากเดิม 750,000 ล้านบาทเพิ่มขึ้นเป็น 1 ล้านล้านบาทตัวเลขกลมๆเรียกว่ากู้กันชนิดเต็มเพดานเลยนะครับไม่แคล้วละครับที่ความวิบัติชิบหายของประเทศเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นในวันข้างหน้า โดยที่รัฐบาลเนี่ยมาแล้วก็จากไปนะครับพร้อมกับเงินที่เข้าไปตุงอยู่ในกระเป๋าของนักการเมืองบางตระกูลและก็วงวานว่านเครือของบรรดานักการเมืองโคตรโกงเหล่านั้น ที่ร่ายยาวมาทั้งหมดเนี่ยพรรคก้าวไกลจะรู้หรือไม่รู้ ไม่อาจทราบได้หรอกครับ ไม่มีใครรู้ความนึกคิดจิตใจของสสจากพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นฝ่ายค้าน หรือไม่เนี่ยพรรคก้าวไกลอาจจะเห็นว่าปัญหานี้เป็นปัญหาเล็กๆโดยที่พรรคก้าวไกลกำลังให้น้ำหนักกับเรื่องที่ใหญ่กว่า นั่นก็คือการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ กับความพยายามที่จะผลักดันให้มีการออกกฎหมายนิรโทษกรรมล้างผิดผู้ที่ละเมิดกฎหมายอาญา มาตรา 112 ขีดเส้นใต้นะครับว่า เป็นกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งเป็นคดีอาญาไม่ใช่คดีการเมืองนะครับ ต้องการจะออกกฎหมายนิรโทษกรรมนี้ แบบว่าใครก็ตามที่เป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันและคิดล้มล้างสถาบันเนี่ยไม่ต้องติดคุกเลยแม้แต่วันเดียวนี่คือพรรคก้าวไกล